หนึ่งสองช่ำช่ำช่ำอ่ะปาพูดถึงกับวันนี้เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์เนาะอีกปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ จริงๆก็ร่วมงานมาหนึ่งปีแล้ว แล้วปีนี้ก็ก้าวเข้าปีที่สองค่ะ ก็ขอบคุณแบรนด์เจ้านางค่ะ
เออ
ขอบคุณบิลบอร์ดที่ทุกคนพูดถึงบนทางด่วน ไม่ว่าไปที่ไหนทุกคนก็จะทักตลอด
เออ
เดี๋ยวรอดูบิลบอร์ดอันใหม่นะคะ
ว้าวแต่ว่าจะมีแบบว้าวกว่าเดิม
ว้าวกว่าเดิมถ่ายใหม่เรียบร้อยค่ะ
เออก็เป็นเจ้านางเหมือนตอนนี้แบบโหยอดขายดีมาก
ใช่ก็ดีใจกับเอ่อคุณจางแล้วก็คุณทิวด้วย เพราะว่าเหมือนเขาเองก็ตั้งใจ แล้วพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว เวลาเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครเราแบบเหมือนถ้ายอดขายมันดีเราก็ดีใจไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออส่วนตัวก็คือชอบแป้งเจ้านางอยู่แล้ว
ใช่คือปกติตอนนี้ก็คือเอาไปกองถ่ายเอาไปแบบแจกพี่ๆทุกคนเลยค่ะอยากให้เขาแบบได้ลองใช้จริงๆว่ามันดียังไง
เออ ป้ายยาคนรอบตัวหมดเลย
ปายาคนรอบตัวหมดเปิดกระเป๋าดูได้คนใกล้ตัวนี่ใช้เจ้านางหมดแล้วค่ะ
เออเมื่อกี้บนอืม
ติดใจอะไรตรงไหนบ้างคะ มันติด
จริงๆเป็นเป็นเรื่องของคุณภาพพอเป็นแบรนด์ไทยด้วยแล้วเราอยากจะแบบบอกต่อว่าเฮ้ยมันมีของดีอยู่จริงๆค่ะ เป็นแบรนด์ไทยที่ใช้ได้จริงแล้วก็ที่สำคัญบางจะดีใจมากเวลาไปที่ไหนแล้วเขาก็จะแบบยกมาให้ดูว่าใช้อยู่จริงๆนะ
ใช้อยู่นะ
เออพรีเซนเตอร์ก็
อะไรอย่างเงี้ย
happy
เราก็ happy เพราะว่าเหมือนเราแบบเราได้เป็นตัวแทนได้บอกต่อได้ช่วยขยายความว่ามันดียังไง
เอออ่ะนอกจากแป้งเห็นแบบมีตัวอื่นด้วยใช่ไหมคะปัง
ใช่ค่ะจริงๆเราผลิตภัณฑ์ของเจ้านางมีมีหลายอย่างเลยค่ะมีรองพื้นมีแป้งฝุ่นมีแป้งพับเอ่อแล้วเขาก็ยังมีลายต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นที่ดินสอเขียนคิ้วมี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 เต็มเลยค่ะลองเข้าไปดูได้
อืม เออเมื่อกี้บนเวทีเห็นปางมีแบบว่ามีเล่นดนตรีมีวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็พี่จางอยากให้เล่นไวโอลินเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบอยากให้เป็นตัวแทนแบรนด์ส่งต่อความมั่นใจของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกเป็นไวโอลิน
อ่า อืม อ่าอ่ะฝากนิดนึงค่ะพรีเซนเตอร์ขายของ
ก็ฝากแบรนด์เจ้านางด้วยนะคะปรางเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วค่ะก็ฝากติดตามผลงานโฆษณาที่ถ่ายใหม่ด้วยกำลังจะออกเร็วๆนี้ที่สำคัญก็ฝากสินค้าด้วยค่ะทุกๆอย่างของเจ้านางเลยก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะเลย
เออแบรนด์คนไทยอุดหนุนคนไทยเนาะ
ใช่ค่ะแบรนด์ไทยดีมากๆจริงๆค่ะ
เอออ่ะพูดถึงไวโอลินค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดไป debut stage มาเหรอคะคุณขายังไงคะ
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะใช่ก็จริงๆเป็นการติดต่อมาของเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เอ อ เออ
ให้ไปร้องเพลงตอนแรกหนูก็คิดว่าเป็นการไปร้องเหมือนแบบเปิดต้นคริสต์มาสหรืออะไรอย่างนี้แต่พอแบบเราไปเห็นก็คือแบบเขาก็แบบโอ้โหจริงๆหนูดีใจนะคือหนูก็เป็นหนึ่งในความฝันวันนั้นก็เต็มที่มากๆเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีแต่คนแซวเพราะว่าลงรูปลงอะไรเยอะมากเป็นพิเศษนิดนึง
เออ เออ จัดเต็ม เออ
ดีใจอะค่ะ คือเหมือนเราชอบร้องเพลงมากๆ
อืม
แล้วไม่เคยคิดว่าจะมีคนจ้างให้ไปร้องเพลง
แต่ว่าที่ที่มันจะแบบว่าเป็นมติเอกฉันท์ก็คือเพื่อนนักร้องในคอมเมนต์ทุกคนก็จะบอกว่าปรางเธอจะมาแย่งอาชีพเขากันอย่างนี้
ขำมากใช่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่านักร้องขนลุกสู้แล้วลูก
เออ
ก็ดีใจค่ะ จ้างอีกหนูก็ไปอีกเต็มที่มาก
เลย เออไม่สนใจเพื่อนด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นงาน
ไม่สนใจ
ถือว่าเป็นงานแรกๆเลยไหมคะที่แบบเต็มตัวเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ ปกติก็มีไปร้องเพลงบ้าง แต่จะเป็นเหมือนแบบ
แบรนด์
นิดหน่อยสองเพลง อันนี้ประมาณห้าเพลงแล้วเขาก็บอกมีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่ง
อืม อ่า อืม
ถ้าไม่ติดอยากจะร้องสักสิบเพลง
โอ้ยแสดงว่าชอบมากใช่ไหมเวลาอยู่บน
เออ
ชอบมากเป็นคนแบบมีความสุขอยากร้องเพลงให้คนฟังแล้วแล้วตอนแรกก็ลุ้นว่าจะมีคนมาดูเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนแบบถ้าเป็นนักร้องเขาก็จะมีแฟนเพลงของเขาที่แบบคอยติดตามแต่เราก็แบบเหมือนแบบโหแล้ววันคริสต์มาสด้วยคนจะไปกินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเห็นแล้วคนมาเยอะโหเต็มที่มากเต็มที่มาก
เวที อ่า อืมอืม อ่า มีเคลียร์ใจกับเพื่อนๆที่เป็นนักร้องศิลปินต่างๆที่เขาเข้ามาแบบแซ่ซ้องเราว่าให้เธอหยุด
ขำมากเมื่อเช้าตื่นมาเพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหูขนลุกซู่หมดแล้วจะรับงานร้องเพลงด้วยเหรอต่อจากนี้อะไร
เออ <laughs> ตอนนี้คือดาราก็คือมาเป็นนักร้องกันหมดแล้ว
แต่อันนี้เรื่องจริงนะคะ ทุกคนเริ่มมี
เออ
เออ
ซิงเกิลของตัวเองหนูว่าหนูต้องมีบ้างแล้วแหละ
เมื่อไหร่ของปาเมื่อไหร่
แล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะเราต้องมีแล้วไหม
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะรีบบอกเลยค่ะ
เออเราเราเคยคิดไหมคะว่าแบบเพลงแรกของเรามันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เออ
ใช่พอแบบมานั่งคิดจริงจังก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันว่าเราจะทำเพลงแรกออกมาเป็นยังไง มันมันก็เลยอาจจะต้อง ต้องตั้งใจนิดนึง แต่ว่าตอนนี้หนูจอยๆร้องยืมเพลงคนอื่นร้องก่อนก็ได้
อืม อ่าซื้อเพลงอื่นมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีแบบโปรดิวเซอร์อะไรในใจหรือยังคะคนทำเพลงให้
โหยจริงๆมีมีหลายคนแบบพี่ๆโปรดิวเซอร์คนไทยเก่งมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็ เราก็เหมือนแบบรู้จักแบบส่วนหนึ่งมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะพอหนูจะมีเพลงของเราเองหนูก็คิดมากอีกอะไรอย่างเงี้ย
เอออยาก ปางอยากทำเป็นแนวไหนฟังง่ายๆก่อนหรือว่ายังไงหรือเป็นตัวของเราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าทำจริงๆหนูคงอยากเป็นตัวของตัวเองเลยค่ะหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ไปทางที่
อืม
เรียกว่ายังไงดี ไปในทางที่คนอื่นๆอาจจะออกมาในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเพลง ช้าๆที่เราอยากร้องจริง
อ่า
ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเป็นคอนเซ็ปต์เป็นรูปเป็นร่าง
เออ ยังไม่มีอะไรเริ่มต้นตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้แต่จ้างงานได้ค่ะ
อ่าจ้างงานได้ก่อน
จ้างงานก่อน
เป็นการวอร์มเครื่องก่อน
ยืมเพลงคนอื่นร้องก่อนได้หนูร้องเพราะมาก
เออจริงๆมันมีค่ายไหมปางมันมีค่ายมาทาบทามเราเรื่องเราอยากทำเอง
เออมีแค่
มีมาบ้างค่ะมี
อืม
มีสนใจบ้างไหมลูกหรืออยากจะทำเอง
จริงๆ หนูก็สนใจค่ะ สนใจก็มีโอกาสได้พูดคุยบ้างค่ะ แต่ว่ายังยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นรูปเป็นร่าง
ยังไม่ลงส้นเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่าได้ด้วยความที่ว่าเราก็มีความสามารถในเรื่องดนตรีเล่นไวโอลินได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของของจางมิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มได้พอเล่นไวโอลินเรื่อยๆก็มีงานโชว์ไวโอลินเยอะกว่าร้องเพลงแล้วค่ะซึ่ง
อืม เออ
มันตื่นเต้นกว่าร้องเพลง
มันต้อง
เออเออ
ค่ะจริงๆ <laughs> มันตื่นเต้นกว่าร้องเพลงค่ะ เวลาถ้าได้ร้องเพลงก็จะมีแววตาที่ยิ้มแย้มหน่อย แต่พอเล่นไวโอลินเราก็จะ มีสมาธินิดนึง
อ่าต้องโฟกัส
ก็จะเรียบร้อยขึ้นมานิดนึง
ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นนักแสดงเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
นักร้อง
ได้หมดค่ะ
ครอบคลุมหมดรับงานได้หลากหลาย
หมด
เออ
ก็อยากจะเขียนใน ไอ จี แล้วว่าเป็น actress singer นะคะและ
เออ
อ่า
musician
เออเอาให้หมด
เหมือนแบบ อืมเหมือน
ใช่ค่ะ
อยากทำอะไรอีกไหมฮะ
หมดแล้วค่ะ
มีความสามารถอะไรที่คนยังไม่เห็นอีกไหม
ต้องไปเล่นตลกแล้วมั้ง
ขายขายของได้ เหมือนแบบพอยิ่งโสดแล้วกิจกรรมเราเยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
มันเหมือนหนูมีเวลามากขึ้น อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ มันมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
อืม
มีเวลาที่จะตั้งใจทำอะไรมากขึ้นค่ะ ก็ไม่ได้อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องดีหรอกค่ะ
อืม
แต่ว่า มันเหมือนกับเออเราก็ได้มากลับมาทำอะไรที่ตัวเองฝันมากขึ้น เหมือนที่จริงหนูมีความฝันอยู่แล้วว่าหนูชอบร้องเพลง แต่หมายถึงว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีโอกาสเข้ามา
เออ
แต่ตอนนี้พอมีโอกาสเข้ามาแล้วเราก็มีเวลา มันทำให้เรา ได้ทำให้มันดีอะค่ะ หมายถึงว่าเนี่ยอย่างครั้งคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เรามีเวลาใส่ใจกับมันมากขึ้น พอผลงานออกมามันดี มันก็มีคนพูดถึงเราก็ดีใจ
เอออ่ะพูดถึงบนย้อนกลับไปที่ debut stage อะเนาะหลายคนบอกว่าปรางใช้ความสวยได้เปลืองมาก
เออ
ตอนซ้อมก็คือ
คือ
แล้วค่าหน้าผม
สดใด
หน้าสดของเราที่ขึ้น
อะไรเออชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เวที
ตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาดู เพราะว่าเขาบอกเป็นการ sound check แล้ววันตอนนั้นยังไม่ได้แต่งหน้า
เออ
ยังไม่ได้ทำผมอะไรเลย
เออ
ก็ไปซ้อมปรากฏว่าคนมาดูเยอะมาก แล้วเขาก็ถ่ายคลิปกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูยังลุ้นอยู่เลย ยังถามผู้ช่วยที่ไปอยู่ด้วยกันบอกว่า โอ้โห ปากซีดไหมเนี่ย ปากซีดไหมเนี่ย
เออ
โอ้โห แล้วแบบ ผมเป็นไงฟูไหม ยังไม่ได้ทำผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วคนถ่ายไปเยอะมาก
คือน้อยคนนะที่โสดแล้วรอดเราคือ
เออแบบ
เออ
หนึ่งในนั้น
โชคดีมากเลยค่ะ วันนั้นมันดูดีค่ะ
วันนั้น
บางวันก็ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ
หรอจริงๆเรามีความมั่นใจหน้าสดเราแค่ไหนปาง
จริงๆหนูโอเคที่จะแบบไปพบคนอื่นในหน้าสดค่ะ แต่บางทีบางทีมันก็มีความง่วงนอนอยู่บ้างอะไรบ้างในบางทีไงคะ
อ่าเออ
แต่วันนั้นก็ถือว่าโชคดีวันนั้นหนูนอนเต็มอิ่มค่ะ
เออเขินไหมคะคนแบบแซวเราเยอะอะไรเงี้ย
เขิ นคือกลายเป็นไวรัลไปเลยคลิปนั้นที่เราซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นหนูก็พยายามฟังด้วยว่าเราร้องร้องดีไหมนะคลิปนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะถูกเผยแพร่ไปไกลมากก็ขอบคุณมากค่ะที่ชื่นชอบ
เออ
คนกดไลค์เยอะกว่าตอนหนูแต่งหน้าอีก
หลังจากนี้คือปางก็คือไม่แต่งหน้าแล้วนะ
หรือว่าต่อไปนี้เราไปอีเวนต์เราไม่แต่งแล้วนะคะ
เออเผยหน้าสดเลย เออ
ค่ะ
อ่ะ
อืมเนาะ
เห็นเพิ่งลงภาพ fitting ไป
อ่าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะพี่ชายหนู
อ่า
ตามมาอีกแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
ยังไงดี
มีสลัดไม่หลุดใช่ไหมคนเนี้ย
แต่ว่าสลัดไม่ได้นะเออ
เอาจริงนะ ครั้งแรกที่หนูรู้เรื่องนี้นะ หนูคิดว่าล้อเล่น
เออ เออ
คือพี่พุ่มกับอะค่ะคือเราร่วมงานกับพี่ใหม่อยู่แล้ว
เออ เออ
ตั้งแต่เรื่องที่แล้ว แล้วพี่ใหม่ก็บอกฮัลโหลขอเบอร์ปั้นจันหน่อย
อืม
เอาไปทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ
เออ เออ
อย่าบอกนะ
หนูอุตส่าห์หนีมาแล้ว
อย่าบอกนะ เขาก็บอกเออเอามาก่อน
เออ
หนูก็
เออ
แล้วตอนนั้นเหมือนแบบเราก็ลุ้นๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะโทรไปติดต่อบทไหนหรืออะไรยังไง
อืมอืม
เราก็ฮะเป็นพระเอกเหรอหรือยังไงยังไง
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องจริง
แล้วตอนที่เรารู้ว่า confirm ว่าเขามามาเจอเรา
เขาโทรมาหาหนูก่อนเลยบอกฮ่าฮ่าปาง
เออ เหรอ
เนี้ย
ฉันจะมาจะมาเธออีกแล้ว
หลอกหลอนเลย
ตามมาหลอก เองหนีข้าไม่พ้นหรอก
แล้วมองว่าเขาเป็นเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไหม
จริงคือเอาจริงๆนะตอนที่เล่นเรื่องสุดท้ายด้วยกันน่ะก็ล่ำลากันเป็นอย่างดีแล้วแบบซึ้งแล้วว่าแบบพี่เราคงไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว
เออ เออเออ
แต่ว่าหนูรักพี่เสมอ
เออ
ไม่น่าลาเลยอ่ะ
<laughs> เป็นลางเลยเนาะ
จริง
เออ
แล้วเขาตามมาจริงตอนแรกเขาไม่มีวี่แววจริงเขาก็เหมือนแบบเขาก็ทำนู่นนี่นั่นของเขาไปอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาก็ยังรับละครอีกหลายเรื่อง
อ่า มีมีโทรกลับหาพวกพี่ใหม่ไหมว่าพี่ใหม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้
แบบพี่เลือกแล้วใช่ไหม
เออ
เขาบอกปางมันดีบทนี้มันต้องเป็นเขา
เออ
ได้ เราเป็นละครแบบ รักโรแมนติกด้วยพี่โอ้โห
สุดๆเออ
สุดๆไม่ตลกแล้วนะอันเนี้ยเล่นยากนะ
ทำ แล้วปางจะทำใจยังไงบ้างถ้าเจอเขาในกอง
แค่ fitting ยังขำเลยอ่ะ
<laughs>
แค่ fitting อ่ะหันไปสบตาอย่างเงี้ยขำแล้วแล้วในเรื่องมาเขารักต้องรักตกหลุมรักในความสวยของหนูมาก
เออ ของเรา
อ๋
หนูเครียด
ว้าว
อ
เครียดเลย
ทีนี้
มันเหมือนเคมีเราตรงกันมากๆไหมคะตั้งแต่เรื่องแต่ละเรื่องที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาไม่ต้องเรียน acting เรื่องนี้หนูว่าต้องเรียนละ
<laughs> เออมันต้องถึงคราวต้องไปสะเดาะเคราะห์ไหมหรือยังไง
ทำทำเนาะ
หาปางเพราะเราสลัดเขาไม่หลุดแล้วแหละเขาน่าจะตามเราไปตลอด
จริงหนูเริ่มต้องเปิดดวงอะไรกันแล้วแหละหนูว่าต้องไปให้หมอดูดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
เออ
มันเป็นยังไงจริง
เออ
เออแต่หนูก็ไปทำบุญกับเขาบ่อยด้วย
อันนี้ไงพอทำบุญปุ๊บ
แบบ ไปทำไปพม่าไปอะไรด้วยกันไงช่วงนั้น
อ่าอันนั้นแหละเพราะดวงมันเชื่อมกัน
เออ
แต่จริงๆก็
ทำให้เชื่อมกันมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ตอนขอไม่ได้ขอนะ
<laughs> เราเราขอไม่ครบไง
แค่ขอให้แบบขอให้มีงานเยอะๆแค่นั้นเลยนะ
อ่าแต่เราลืมขอว่าขอไม่เจอพี่เขาแล้ว
เออ
ลืมไปหันไปข้างๆเอาอยู่นี่
เออ
น่ารักดีค่ะน่ารักก็
ก็เรียกว่า happy เหมือนเจอคนคุ้นเคย
ใช่แต่ว่าจริงๆก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะจริงๆก็มีแฟนๆที่อยากให้คู่กันยังแบบยังอยากให้คู่กันเออใช่ค่ะแล้วพอแบบพอคนเห็นภาพ
อืมอืม
fitting แรกก็มีคนพูดถึงเยอะเลยก็ดีใจดีใจ
เออ เออ
แค่เห็นภาพ fitting คนรอจะลงกันแล้วว่าเออ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่ละครตลกนะคะเรื่องนี้ดราม่านะคะ
เออเล่นได้แล้วน้องห้าสี่สามสองเนาะ
โหต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
ขอแยกไหมขอแยกโซนกับพี่ทำไมถ้าเข้าฉากด้วยกันเข้ากองด้วยกันอะไรเงี้ย
เราแยก
เราจะได้พักผ่อนไง
น่าจะโดนนะ
จะได้ไหมอ่ะ
ไม่นะ
ขอพี่ใหม่หน่อยว่าเออขอแยกหน่อย
จะได้ไหม แค่นั้นแหละหนูก็เครียดอยู่แต่เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วค่ะมกรานี้
อ่า
เดี๋ยวมีบวงสรวงค่ะเดี๋ยวพี่ๆก็ได้เจอค่ะ
อ่า
กับเสียงนี่คือเจอกันครั้งแรกด้วยใช่
พูดกันเลย
ครั้งแรกค่ะ
ไหม
สงสารเจนเหมือนกัน
เลยเหรอ
เลย
ส่วนเราจะสงสารทุกคนในกองเลยนะตอนนี้
เออ
ใช่ค่ะ เขาคงงงเขาไม่เคยเจอ
เออ เรามองว่าพี่ปั้นคือมันสุดๆแล้วหรือยังไงฮะ
เอาที่สุดแล้วค่ะไม่มีแล้วคือ
เออ
ตั้งแต่วันมาหนูก็แบบเจดเงียบเลยอ่ะ
เจอเยอะ
เออเออเขาเราสัมผัสได้ถึงพลังงานเจดเลย
เจดเขาเงียบเลยแต่เดี๋ยวเขาน่าจะชิน
อ่า
เออจะมีการแบบว่าถ่ายทอดหรือจะมี
นั่นแหละหนูกลัวตรงนั้น
คลาส หรือเราต้องมีคลาสแบบว่าเขาเรียกว่า
กลัวเขาไปอยู่กับพี่ป้านแล้วเขาแปลงร่างเป็นพี่ป้านไง
เออ อ๋อประเด็นคือกลัวเขามีพวกเหรอ
ใช่ ผู้หญิงน้อยด้วยไง
เออหรือเราทำคลาสไหม คลาสแบบว่า สมานฉันท์กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลอง
เออ
ถ้าไม่สมานนี่เราต้องสู้รบปรบมือคนเดียวนะ
ไปคุยกับเจดส่วนตัวก่อน
อืม
เหนื่อยด้วยเรื่องนี้ไปถ่ายไกลด้วยใช่
อ่ะรอติดตามเนาะ
ฝากติดตามค่ะบูงาซาเรค่ะ
เออ แล้วเดือนหน้าอ่ะใช่ไหมคะเปิดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีวงสวงต้นต้นต้นปีเลยค่ะเดี๋ยวได้เจอกัน
อ่า อยากฝากบอกอะไรถึงคุณปั้นไหมคะ
เจอกัน
ละครรักโรแมนติกนะคะ นิดนึงนะคะ
ทำกัน
นิดนึง
รักหนูได้ไหมเนี่ยรักหนูได้ไหมมองหน้าไม่ขำมองหน้าต้องชอบนะคะ
อ่า เออ
เออ <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ